บุ๋ม ปนัดดาโพสต์รูปคู่กับสามีและลูกชายเทียบชัดๆเหมือนใคร เรียกว่าตอนนี้เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่บรรดาพี่ป้าน้าอาเทใจให้เต็มๆสำหรับบุ๋ม ปนัดดาคลอดลูกชายน้องอเล็กในวัย 46 ปี และต้องบอกเลยว่าขณะนี้ทางด้านบุ๋ม ปนัดดาพาลูกชายน้องอเล็กกลับบ้าน มีบรรดาพี่สาวทั้ง 4 คนมาช่วยกันเลี้ยงน้องชายสุดท้องของบ้าน แถมลูกชายก็หน้าตาน่ารักน่าหลงมากๆเลย ล่าสุดทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาโพสต์รูปคู่กับสามีก๊อตอาทิตย์และลูกชายน้องอเล็ก เทียบชัดๆเหมือนใคร โดยทางด้านบุ๋ม ปนัดดาได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมหน้าพร้อมตา 3 คนพ่อแม่ลูก พร้อมแคปชั่นถามว่ารูปเทียบหน้าว่าเหมือนใครกว่ากันว่าแต่เพราะมองอะไร